ชม ชลาว เอย ยาวภา เอิง เ อย่าเฉลียว พี่เคย เที่ยว เอ เจนจิต เอ ทุกทิศ สาง ไม่เคย เห็น นารี เอ ย ที่ต้อง ตา ที่ต้อง ตา จนพบ แก้ว กัลยา จึงสาน รัก พี่ขอ รำ เอ่ยคำขาด เในชาตินี้ ไม่ขอ มี ผู้อื่น ให้เสีย สัก แม่นวล น้อง เอยไม่ ปอง เออ ปรองดอง รัก ปรองดอง รัก เอยขอเชิญ ชัก เ ยดาบฟัน เ พี่ บรรลัย
เพลงเขมรปี่แก้ว สามชั้นเนี่ยนะคะ ได้รับการถ่ายทอดจากคุณครูประเวศกุมุตค่ะ เพราะว่า คือ มันมี3รูปแบบใช่ไหมคะถ้าเผื่อเราร้องท่อนเดียว เราเรียกว่าปี่แก้วน้อยนะคะอันนี้เราร้องเป็นแบบ2ท่อนจังหวะจะไม่เท่ากันอย่างถ้าเผื่อปี่แก้วน้อยนี่จะร้องท่อนเดียวเหมือนกันหมด แล้วก็4จังหวะนะคะแต่ถ้าเผื่อเป็นเขมรปี่แก้วตามรูปแบบนี้ก็ท่อนหนึ่งก็จะเป็น4จังหวะนะคะพอท่อนสองก็จะเป็น6จังหวะค่ะ บางครั้งมันต้องใส่เทคนิคในการร้องนะฮะ อย่างธรรมดาท่อนหนึ่งเนี่ย จำจะเราเยาวภายอย่าเคยเที่ยว เจนจิตเออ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 ใช่ไหมคะพอเป็นที่ท่อนที่สองเออเออ เออเออต้องมีวิธีที่ให้มันแปลกไปกว่า ท่อนหนึ่งนิดหนึ่งนะคะจนพบแก้วเอย กันละยาเออเออเออ อันนี้ค่ะสิต้องล้ำหน้าไปนิดเนี่ยเออ อันนี้ให้มันแปลกจากท่อนหนึ่งหน่อยนะคะ ให้เปลี่ยนกันนะคะเพราะว่าท่อนสองก็เอื้อนเยอะเพราะว่าท่อนสอง6จังหวะ มีวิธีเอื้อน แล้วก็ต้องใช้ ช่องไฟในการแบ่งคำแบ่งอะไรให้มันถูกต้องด้วยค่ะ